เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น แล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big One 99 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลหรือว่าจะเป็น มีดเทพศาสตรานะครับของหลวงพ่อเดิมนะหรือว่าของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะ โดยเฉพาะก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับก็จะมีด้วยกันหลากหลายยุคนะครับนะ ที่หลวงพ่อท่านได้สร้างและก็ท่านได้รวบรวมเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นของท่านก็ดี หรือว่าจะเป็นมีดยุคกลางของท่านและจะเป็นมีดยุคปลายของท่านนะครับนะ ก็ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคไหนก็ผมพยายามที่จะ รวบรวมนะครับนะพยายามที่จะเก็บเอาไว้นะ แล้วก็หลักๆนะครับในการที่จะเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนี่ก็ ไม่ได้มาสอนอะไรกันหรอกนะครับนะแต่ต้องการที่จะนำเอา วัตถุมงคล หรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นั้น เอามาทำการเผยแพร่นะครับนะหรือว่า มาเป็นสื่อกลางนะ เพื่อที่จะส่งต่อนะครับนะ สิ่งดีๆนะครับที่ผมมีอยู่ว่ากันง่ายนะครับนะไป ยังผู้ที่คู่ควรนะไปยังที่ผู้มีบารมีว่ากันง่ายนะ จริงๆแล้วมีดนะครับนะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าใครๆก็ คิดว่าอยากจะครอบครองแล้วก็จะได้ครอบครองจริงๆแล้วก็คงไม่ใช่นะครับถ้าหากว่าท่านไหน ไม่มีบุญญาบารมีหรือว่าหากท่านไหนไม่ได้คู่ควรว่ากันง่ายนะ จริงๆนะครับทุกชิ้นเลยที่วางอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะ มีเจ้าของทั้งหมดนะครับมีเจ้าของทั้งหมดหรือว่ามีผู้ที่คู่ควรทั้งหมดว่ากันง่ายนะ แต่หากว่าจะเป็นใครที่ไหนอย่างไรนั้นนะครับนะก็อยู่ที่บุญบารมีของแต่ละท่านว่ากันง่ายนะ นะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะ บางทีคนใกล้ๆก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ครอบครองนู่นนะครับคนไกลๆนะ คนต่างชาตินะครับนะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับครอบครองว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ต้องเรียนท่านตรงๆนะ เพราะมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะคำพูดของหลวงพ่อท่านก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับนะ แม้กระทั่งคนที่จะเรียนคาถา ให้ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะไม่ใช่ว่าใครก็จะเรียนได้จริงๆเรียนได้ทุกคนนั่นแหละแต่ว่า ใครเรียนแล้วเนี่ยใครจะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากกว่ากันนะอันนี้หลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้จริงๆนะ สมัยท่าน สอนศิษย์ของท่านเนี่ยก็นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกล้วยนะจะเป็น หลวงพ่อจรัญนะครับนะหรือว่าหลวงพ่อกันนะ ต่างๆพวกนี้ท่านก็ได้พูดเอาไว้นะครับนะ เรื่อง คาถาต่างๆนะคาถาอาคมต่างๆท่านก็บอกว่าจริงๆเรียนได้หมดทุกคนนั่นแหละแต่เรียนไปแล้วเนี่ยใครจะเข้มขลังใครจะ ก็เริ่มมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่ากันนะมันอยู่ที่บุญบารมีนะครับนะอยู่ที่วาสนาบารมีของแต่ละท่านนั้นก็ คู่ควรหรือเปล่าประมาณนั้นนะ บางคนก็มีมีดหมอนะครับนะของครูบาอาจารย์ มีมีดหมอดีๆทั้งนั้นแหละแต่ว่าไปใช้ผิดๆนะ หรือเป็นคนที่ไปลักเล็กขโมยน้อยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะคนที่ ไม่มีความซื่อตรงนะคือโลกภายในไม่ได้เอางี้ดีกว่านะ ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ คิดว่า คงจะลำบากนะครับนะแล้วก็จะให้สิ่งเหล่านั้นมีความเข้มขลังนะครับนะก็คงจะลำบากเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็คือเรียนตรงๆอย่างนี้นะ เอาล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะใช้สั้นๆนะครับนะก็ ในคลิปนี้นะครับสัก10กว่านาทีนิดหน่อยนะ วันนี้ก็ได้นำเอานะครับเกี่ยวกับพระรูปหล่อนะ ที่มีอายุมากกว่า100 ปีนะครับเป็นกลุ่พนมลอกนะ อยู่ในอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับนะก็จะเป็น คงจะเป็นที่รู้จักกันดีนะถ้ากรุพนมลอกนี่ก็ โดยเฉพาะในโลกในยุคนี้นะครับเป็นโลกโซเชียลอยู่แล้วนะ ก็จะพอจะทราบกันดีนะครับนะ ก็ เขาเรียกว่ากรุนี้จะมีกระแสค่อนข้างที่จะแรงนะ นะครับก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะก็มี2แบบนะครับนะอันนี้จะเป็น รูปหล่อที่มีกระเดือกนะครับนะราคาก็ ค่อนข้างจะสูงหน่อยนะ ส่วนอยู่ตรงขวามือท่านผู้ชมนะอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า ฐานสูงนะครับพิมพ์ A นะเป็นฐานสูงพิมพ์ A ก็ แต่ว่าเป็นภาพที่ผมล้างคราบกรุนะครับนะเอามาวางให้ท่านได้ชมนะอันนี้เดิมๆนะครับอันนี้เดิมๆแต่อันนี้ก็ล้าง สาเหตุที่ล้างเนี่ยต้องการที่จะดูผิวนะต้องการที่จะดูผิว ว่าผิวในนะครับเนื้อในจริงๆเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรปรากฏว่าล้างออกมาแล้วก็จะเต็มไปด้วยน้ำทองนะ นะครับแสดงว่าคนในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยท่านก็มีความ ศรัทธาเลื่อมใสนะครับในองค์หลวงพ่อเดิมค่อนข้างที่จะมากนะ การหล่อพระนี่เราก็จะเป็นที่ทราบกันนะครับนะ บางคนก็พอไปถึงงานนะครับนะก็เกิดความ ศรัทธาเกิดความเลื่อมใสบางคนมีสร้อยบางคนมีแหวนบางคนมีนาคบางคนมีเงิน ก็ไปถอดที่งานนั่นแหละนะครับนะถอดเสร็จปั๊บก็จะใส่ลงไปในเตาหลอมเลยนะ ก็นั่นแหละครับแรงศรัทธานะเขาเรียกว่าแรงศรัทธาเกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาทีนะ ที่พูดอย่างนี้นะครับก็คือตัวผมเองเนี่ยก็เคยทำแบบนั้นนะ ก็พูดถึงพิธีหล่อพระเนี่ยก็จะหล่อกัน ค่อนข้างเรียกว่าเยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันนะ ก็ หรือเราไม่ได้เราก็ได้เห็นนะครับนะเกิดมาก็ได้เห็นกับสิ่งเหล่านี้มาค่อนข้างเยอะว่ากันง่ายนะไปถอดหน้างานเลยกลางงานแล้วก็ไปหล่อหลอมตรงนั้นเลยนะ เอาละครับวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้ชมนะ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่อยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับนะ สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระกุพนมลอกนะครับนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมที่มีอายุมากกว่า100 ปี นะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้จะเป็นผ้ารอยเท้าหรือจะเป็นเสื้อยันอะไรต่างๆพวกนี้มีนะครับนะ ก็หากท่านมีความสนใจก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 โทรเข้ามาได้นะครับนะ เอาล่ะครับวันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดนะครับนะด้ามงาฝักไม้นะด้ามงาฝักไม้เล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดที่ เฉพาะใบนะครับนะเฉพาะใบเล่มนี้ก็อยู่ที่ เขาเรียกว่า7นิ้วนะครับ7นิ้วเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านได้เห็นชัดๆนะ ก็เนื่องจากว่านะครับนี่นะฮะนะถ้าเราจะดูของดีนะต้องดูชัดๆนะ ไม่มีอะไรที่จะมาหมกเม็ดไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังกันนะครับนะ หลักๆที่นำมาที่ทำคลิปนี่ก็ต้องการที่จะนำ เอา วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆโดยเฉพาะมีดหมอนะครับนะ หรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะครับนะและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะ ก็ต้องการมาให้ท่านรับชมนะครับนะให้ชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อน นะผมเองก็จะไม่บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ แต่ต้องการมาให้ท่านได้รับชมด้วยมุมมองด้วยสายตาของท่านก่อนนะครับนะ เพียงแต่ว่าชมแล้วนะครับนะท่านเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับอยู่ที่ตัวท่านนะ ผมเองก็คงจะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้ก็ จริงๆถามว่าบอกได้ไหมล่ะนะครับบอกได้นะ ถึงผมบอกว่าดีบางท่านก็บอกว่าไม่ดีนะ บอกว่าใช่บางท่านก็บอกไม่ใช่นะ มีเล่มนี้เป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ มีดยุคปลายนี่ก็ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2480 นะ นะครับนะปี 2480 จนถึงปี 2494 นะ 2494 ว่ากันง่ายนะ ถ้าหลังจากนั้นถือว่าไม่ทันมีดไม่ทันหลวงพ่อนะครับนะ มีดเล่มนี้จะถูกสร้างขึ้นในช่วงปีนั้น นะครับนะ ปีพ.ศ. 2480 เป็นต้นมานะครับนะจนถึงปี 2494 นะ นะครับอันนี้ก็เรียนท่านไว้นะครับที่สำคัญนั้นศิลปะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นศิลปะของช่างฉิมนะ และลายที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็น ลายน่องสิงนะพูดถึงลายน่องสิงนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนะ ของช่างฉิมนะ พูดถึงช่างฉิมนะครับก็จะเป็นที่ทราบกันนะและที่สำคัญก็ท่านเป็นช่างที่มีฝีมือนะครับนะเบอร์ต้นๆของทางวัดหนองโพนะ ช่างฉิมนี่นอกจากเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์นะ ต่อทางวัดหนองโพหรือต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ ก็จึงเป็นที่รู้จักกันนะครับนะ เป็นในช่างยุคกลางนะ ช่างยุคกลางนะครับที่หลวงพ่อท่านได้คัดสรรที่ท่านได้คัดเลือกเอาไว้นะครับก็จะมีหลายท่านด้วยกันเริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะ แล้วก็จะไปช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ และยังอีกหลายๆช่างนะครับที่ไม่ได้เอ่ยมานะที่ไม่ได้กล่าวให้ท่านผู้ ฟังได้ฟังนะ ทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นลูกเป็นหลานของช่างยุคต้นนะครับนะเป็นทายาทของท่านนะ หากไม่มีพวกเขาเหล่านั้นนะครับนะเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทนะให้กับ ช่างยุคกลางนะครับเราก็คงจะไม่รู้จักช่างชิมก็ดีช่างสอนก็ดีช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็นี่แหละครับเป็นลูกเป็นหลานนะเป็นผู้ที่รับมรดกตกทอดในเรื่องของการ วิชานะครับการสร้างมีดตีมีดนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตอกอักขระอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ล้วนแต่ว่าได้รับการถ่ายทอดนะมาจากบรรพบุรุษของท่านทั้งนั้นเลยนะ สิ่งเหล่านี้คำว่าช่างนะครับก็จะไม่ได้สูญหายไปไหนนะ ก็จะตกทอดไปถึงยันลูกยันหลานยันโหลนยันเหลนนะ นี่แหละครับสาเหตุที่ผมไม่นะมานั่งทำเขาเรียกว่าทำคลิปนี่ก็ ต้องการที่จะมารักษานะครับนะ หรือว่าต้องการที่จะมาอนุรักษ์นะ เกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆของครูบาอาจารย์นะครับนะของเรานะ เอาไว้นะครับยันชั่วลูกชั่วหลานของพวกเราเช่นเดียวกันนะถ้าหากว่า เราไม่ช่วยกันนะครับนะ รักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้เนี่ยก็อาจจะสูญหายเลือนลางไปจากโลกใบนี้นะครับจากประเทศนี้ว่ากันง่ายนะครับนี่แหละครับก็จึงเป็นเหตุเป็นผล นะสาเหตุที่ผมเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยก็ต้องการที่จะ เขาเรียกว่า มาเป็นสื่อกลางว่ากันง่ายนะครับนะมาเป็นสื่อกลางนะหากท่านไหนดูแล้วนะครับนะมีความชื่นชอบมีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของ องค์ท่านนะครับนะก็บางท่านก็โทรเข้ามาขอแบ่งนะ ก็ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีนะ ที่สำคัญคนจะมาขอแบ่งเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความรู้นะครับนะมีความชอบความรักความศรัทธาในบารมีของท่านก่อนนะครับนะหากท่านไหนเอาความอยากมาก่อนนะนำหน้าเนี่ยก็คงจะ ไม่ได้แบ่งให้เช่านะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คนที่จะแบ่งนะครับต้องเป็นผู้ที่มีความ แน่วแน่นะครับนะเป็นผู้มีความแน่วแน่มีที่สำคัญนั้นต้องเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวเองนะ ที่พูดอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องการที่จะ ให้เกิดปัญหานะไม่ต้องการที่ให้เกิดปัญหานะครับก็เนื่องจากว่าหากท่านไหน ไม่เป็นเลยนะครับหรือไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเลยนะเวลาเช่าไปแล้วเนี่ยก็มักจะไป ตะเวนถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆคนนี้นะจริงๆการถามเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับหากท่านไปถามคนผิดคนนะ คนรู้ก็มีเยอะนะครับคนไม่รู้ก็มีเยอะว่ากันง่ายนะครับนะก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะหากท่านไปถามผิดคนก็หมายความว่าไปถามคนไม่รู้หรือคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียสิ่งแรกเลยท่านจะสูญเสียโอกาสก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครอง นะ ก็มือไปถามคนที่เขาไม่เป็นเลยนะครับนะหรือเป็นปูปูปลาปลาอะไรต่างๆพวกนี้นะ ระวังนะครับระวังท่านจะสูญเสียโอกาสนะครับนะอันนี้คือสิ่งแรกที่ท่านสูญเสียส่วนที่2นะครับนะสิ่งที่2ท่านจะสูญเสียก็จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะ และสิ่งที่3นั้นก็เรียกว่าเสียเงินนะและเสียเวลานะอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะ คนเก่งคนรู้มีเยอะนะครับคนเก่งคนรู้จริงๆนะมีเยอะนะ หรือหากท่านนะครับนะพอมีจริตหรือว่ามีเซนส์อยู่บ้างนะครับเรา ใช้เขาเรียกว่าจริตของท่านนั่นแหละนะเซนส์ของท่านนะครับนะ ให้ลองวิเคราะห์ดูนะครับเวลาเราจะซื้อของหรือว่าเช่าหาบูชาอะไรก็แล้วแต่นะ ส่วนใหญ่คนก็จะเลือกของดีนะครับแล้วก็มีคุณภาพทั้งนั้นแหละนะ ก็เหมือนกับเราไปซื้อรถนะครับนะบางทีเราก็ต้องบางคนก็เลือกยี่ห้อนะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นไม่เอาเลยนะครับต้องเป็นเบนซ์อย่างเดียวประมาณนี้นะ หรือบางคนก็ ยี่ห้ออื่นไม่เอาเลยนะครับนะไม่สนเลยนะครับไปสนเฟอร์รารี่อย่างเดียวไปสนซุปเปอร์คาร์อย่างเดียวประมาณนี้นะ นะครับนะหรือว่าไปแบรนด์ยุโรปอย่างเดียวเลยประมาณนี้นะ เพราะนั้นพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็เช่นเดียวกันนะครับนะ ในนามพูดถึงหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสีแคนะครับนะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะ เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพว่ากันง่ายนะครับนะ ชื่อเสียงของท่านนั้นต้องเรียกว่าคาจรคาจายไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนั่นแหละนะ ทั้งในและต่างประเทศนะครับนะเป็นที่รู้จักกันว่ากันง่ายนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของมีดหมอของท่านนั้นก็เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะ ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะว่ากันอย่างนั้นนะ ก็เป็นว่านะครับรายละเอียดต่างๆหากผมพูดนะ ไม่ตรงบ้างนะครับหรือผิดพลาดไปบ้างอะไรต่างๆก็สามารถที่จะโทรนะครับนะมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะ ทุกคำถามมีคำตอบนะครับนะทุกคำถามมีคำตอบถ้าเป็นมีดที่เป็นมีดของผมเองนะ แต่ถ้าเป็นมีดของท่านอื่นนี่ผมก็จะไม่ได้ตอบให้นะครับนะ โดยเฉพาะในเรื่องของเกแท้นะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบฟังดูผิวเผินดูว่าเหมือนจะดี แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะก็เป็นนั้นว่า เรียนนะครับนะแฟนคลับทุกๆท่านนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีท่านใหม่ๆเข้ามาถามอยู่เป็นเนืองๆนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ฟังดูแล้วเหมือนจะดีอย่างที่ได้เรียนไปนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นครับคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาถามก็ต้องการเพียงคำตอบเดียวจริงๆนะครับก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะ นะครับนะประมาณนั้นเลยนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่19กับ1วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านเขาจะมาติดตามรับชมนะ พูดแป๊บเดียวก็ปาเข้าไปเกือบ20นาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในติโอนะครับเกิดประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามนะครับนะหรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชม เมื่อท่านชมแล้วนะครับนะหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับนะก็ อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ